สลามอะลัยกุมนะครับ ตอนนี้อยู่กับเดี๋ยวบังพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับ กับบรรยากาศวันหยุด เราไม่ได้มาตรงที่มุมคนอื่นเข้ามานะครับ เพราะว่า ตรงนู้นไกลๆถ้าเห็นนะ คนเยอะมาก เราไม่อยากเหมือนใคร เราก็เลยมามุมที่ บรรยากาศก็จะเป็น หินนะครับ หินระเบิด เขาระเบิดหินไว้ ก็มีบางมุมก็ถ่ายไปบ้างละ เดี๋ยวเราไปหามุมชิคๆกัน โอเค เดี๋ยวว่าจะลองขึ้น ด้านบนนี้ดู เดี๋ยวให้ภรรยาเฝ้าของไว้ บรรยากาศกำลังโพเพเลย ไม่ใช่โพเพหรอกอึมครึม กำลังดี อันนี้ถ้าโดยส่วนตัวแล้วผมมารอบที่3แล้ว มาไม่เคยได้รูปแบบถูกใจเลยอะ่ะ เพราะอะไร เพราะมันร้อนมาก ก็เลยยอมแพ้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยถึง ทางชันๆละ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปจะออกมายังไงนะครับ แล้วเดี๋ยว ติดตามกันดูนะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวไหนต่อนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเลยกัน บาย